สวัสดีจ้าคเทีย Puffy Hilly ตอนนี้ที่อยู่ในเกม Idol Party ซึ่งอยู่ในเซิร์ฟดินแดนแฟชั่นนะคะ วันนี้พี่เทียก็ได้ไปจิก ID บอลมา ไม่สิไปยืม ID บอลเข้ามานะคะ วันนี้ก็พี่เทียจะพาไปดูกิจกรรมเปิดการ์ดกันนะคะ การ์ดดอกไม้เนาะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่เทียก็จะบอกก่อนนะคะว่าพี่เทียก็บั๊กเป็นเรื่องปกติสำหรับเกมเต้นนะคะ เกมเต้นเนี่ยมันบั๊กบ่อยอยู่แล้วสำหรับพี่เทียเนี่ยพี่เทียถามว่าพี่เทียเป็นอะไรไหมกับบั๊กพวกเนี้ยบั๊กมันทำอะไรพี่เทียไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่า ต่อให้แจ้งผู้ช่วย GM ได้ เพราะว่าผู้ช่วยเขารับเรื่องใช่ไหม ผู้ช่วยเขารับเรื่องปุ๊บ แล้วเขาก็จะต้องไปแจ้ง GM ว่าเออเนี่ยมันบั๊กอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ GM อ่ะเป็นอีกคนนึงผู้ช่วยเขาก็เป็นแค่ผู้ช่วย ผู้ช่วยเท่ากับผู้เล่นธรรมดา แล้วผู้เล่นธรรมดาก็ไปคุยกับ GM เออก็แค่ตามนั้นแหละ เราไปคุยกับ GM ได้ไหม ถามว่าพี่เทียไปคุยได้ไหม ได้ เพราะว่า นิโก้เขาจะตอบผ่านแชทของเพจ Idol Party นะคะ ก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรพวกนี้ไปติดต่อ GM เขาโดยตรงก็ได้ ผ่านพี่ผู้ช่วย GM ก็ได้เหมือนกัน แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้เขาต้องรอให้ GM เขาไอ้นี่นะคะ อัพระบบเพราะว่าระบบเนี่ยของ Android เนาะจะมี Android 12 13 14 คือมันจะอัพไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งถ้าเป็นของ iOS พี่เทียเคยบอกแล้วว่ามันเป็น ID พิเศษ ซึ่งมันจะบั๊กบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น ID พิเศษ แล้วก็มีบริษัทเดียวที่ทำก็คือบริษัท Apple ถูกต้องไหมคะ ก็คือเขาพัฒนามานู่นนี่นั่น แล้วคือแบบว่าส่วนใหญ่ ID ของ iOS เนี่ยจะมีปัญหามากที่สุด แต่ว่า ถัดมาเนี่ยก็บางเกมนะคะก็จะมีปัญหาของ Android บ้างของ iOS บ้าง คือมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันเป็นเกมในมือถือเนาะ ถ้าเกมในมือถือเนี่ยไม่มีปัญหาเลยมันไม่มีทางอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นปัญหาแบบนี้แหละ เป็นเรื่องปกติสำหรับเกมเต้น เพราะว่าถ้าไม่บั๊กช่วง ห้องเต้นก็จะบั๊กตรงอื่นนู่นนี่นั่น คือแบบว่าระบบมันยังมาไม่ครบนะคะ พอระบบมันมาครบแล้วเนี่ยมันถึงจะหายบั๊กเนาะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยยังมาไม่ครบนั่นเองของไทยเนี่ยยังมาไม่ครบนะคะ แต่ว่าของจีนเนี่ยเขามาครบแล้ว ก็จะไม่ค่อยบั๊กเท่าไหร่แล้วคือแรงก็จะลื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าอยากให้มันลื่นขึ้นนะคะ ก็ ลองลงแรงในโหมดอื่นดูบ้างนะคะ ก็เป็นโหมดจังหวะโหมดคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็นัดกันไปเนาะ โอเค วันนี้พี่เทียพูดเยอะเกินไปแล้วนะคะ เนี่ยพี่เทียจะไปที่ฤดูดอกไม้กันเนี่ยเห็นไหมพี่เทียก็บั๊กเป็นเรื่องปกติสำหรับพี่เทียเลย แต่วันนี้นะคะ พี่เทียก็อันนี้สงกรานต์เนาะ พี่เทียก็ไม่ได้เข้าตัวของบอลเขานานนะ ก็อาจจะล็อกอินไม่ครบนะคะ ก็จะมีพวกกระซิบดอกไม้ กระซิบดอกไม้พวกเนี้ย เนี่ยพี่เทียก็บั๊กเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยนะคะ เนี่ยเห็นไหมวันนี้แรงไม่ลดเนี่ยเห็นไหมพี่เทียก็บั๊กเหมือนกันนะคะ เนี่ย คือสำหรับพวกเนี้ย พี่เทียก็ลองมาแล้วลองมาแล้วทั้งลบ cache บ้าง แล้วก็ลองไอ้นี่แล้ว ลองซ่อมแล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นแท็บเล็ตนะคะ ก็ถ้าเสียงครอบครัวพี่เทียเข้ามายังไงพี่เทียขออภัยนะคะ เพราะว่าพี่เทียเคยบอกเขาแล้ว แต่เขาคือก็ที่บ้านเขานี่เนาะ คือแบบว่ามีปัญหาเรื่องหูนะ น้ำในหูไม่เท่ากัน แล้วคือแบบว่าเวลาเขาพูดเขาก็จะไม่ได้ยินเสียงตัวเองพูดแล้วมันก็ต้องพูดให้มันดังขึ้นนะคะ louder อะไรประมาณนั้นเนาะ โอเคไปวันนี้ไปที่การ์ดดอกไม้กัน แล้วอันนี้นะคะก็ไปดูว่าเสี่ยงเซียมซีเนี่ยคืออะไรยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็ ให้พี่เทียอธิบายนะคะ ตรงนี้คือดอกอะไร อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย ตัวนี้เป็นดอกแพรนะคะ เนี่ยตรงนี้เป็นดอกสีเหลืองๆเนี่ยเป็นดอกแพร แต่ว่าถ้าเป็นดอกนี่นะคะ ดอกสีฟ้าเป็นดอก forget me not นะคะ forget me not เนี่ยรู้สึกว่าจะมีในภาษาดอกไม้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่เทียขอหาข้อมูลก่อนนะคะ ในระหว่างที่พี่เทียหาข้อมูลเนี่ย พี่เทียก็จะ อธิบายดอกอื่นด้วยเนาะ อันพวกนี้นะคะก็สามารถซื้อได้ในมอนะคะ เนี่ยพี่เทียก็จะพาไปที่มอก่อนเนาะ พี่เทียพาไปที่มอ ตรงนี้นะคะก็จะมีดอกพีชนะคะ แล้วก็จะมีดอก forget me not นะคะ เนี่ยพวกนี้นะคะ อันนี้นะคะก็สามารถซื้อได้เนาะดอกแพรกับ forget me not เนี่ยซื้อได้วันหนึ่ง5ครั้งนะคะ ประมาณ5ครั้งเนี่ย พี่เทียขอซื้อ3ก็พอนะคะ ก็จะเปิดให้หนูๆดูนะคะ ส่วนดอกแพรเนี่ย เราสามารถที่จะเล่นในห้องได้ด้วยนะ เล่นเนี่ย เล่นวันหนึ่งนะคะถ้าพี่เทียจำไม่ผิดนะคะ ถ้าพี่เทียจำไม่ผิดนะ วันหนึ่งเนี่ยจะเล่นได้ประมาณ5ครั้งนะคะ ประมาณนั้นนะ แล้วเจ้าดอกพีชตัวนี้นะคะ ดอกตัวนี้ ดอกพีชเนี่ย หามาได้ยังไง เดี๋ยวพี่เทียพาไปนะคะ แต่ว่าต้องใช้ดวงเนาะ อันนี้พี่เทียก็จะเปิดนะคะ โชคีด พี่เทียจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้โชคีด อันนี้ทำคีด อ่ะ อันนี้พี่เทียก็ไม่รู้ว่า มันคืออะไรโจคิดจูคิดอะไรพวกนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นกิจกรรมของเขาอะนะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเก็บตัวนี้ ดอกแพรนะคะ ดอกแพรตัวนี้ 50 ดอก แล้วก็แลกตัวนี้ได้ แลกดอกพีชนะคะ ดอกพีชตัวนี้ก็ 500 เพชรนั่นเอง 500 เพชร ก็เท่ากับเท่าไหร่พี่เทียก็ไม่รู้ประมาณเกือบ100 กว่าบาทหรือ 60 บาทประมาณนั้นนะคะ ก็ พี่เทียก็ไม่ได้เก่งเรื่องตัวเลขนะคะ ถ้าใครรู้ก็บอกพี่เทียด้วยนะคะ ว่าประมาณเนี้ยเสียเงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ถ้าเสียงพี่เทียเปลี่ยนพี่เทียขออภัยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่เทียก็ป่วยอยู่เนาะก็เป็นหวัดนั่นแหละ ก็คือถ้าพี่เทียเป็นหวัดเนี่ยพี่เทียก็จะป่วยประมาณ 2 เดือนถึงจะหายดีนะคะ ต่อมาไปที่นี่กันนะคะ ไปที่ community หลัก ถ้าใครไม่รู้ว่าเอ๊ะ community หลักอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างนะคะใครมาบ้านพี่เทีย พี่เทียไม่รู้นะคะ บางทีก็จะมีคุณตานะคะ มาขายของอยู่หน้าบ้านอ๋อโอเค ตรงนี้นะ เห็นลูกศรแล้วเนาะ โอเค ไปตรงนี้นะคะ พี่เทียก็พูดมากแล้วเนาะ พี่เทียขอ กดตรงนี้ให้ตรงนี้มันหายนะคะ ตรงปุ่มนี้นะ เนี่ย โอเค พี่เทียขอหากระเช้าดอกไม้ไม่ก็น้องหมีนะคะ ถามว่าตรงนี้เก็บได้กี่ครั้งก็คือ 5 ครั้งต่อวันเหมือนในนี่เลย เหมือนกับการเต้นในห้องนะคะ แล้วเต้นในห้องเนี่ยเราต้องได้ระดับ C ขึ้นไปนะคะ ถึงจะผ่าน quest ตัวนั้นนะคะ ถึงจะได้ตัวดอกแพรมาเนาะตรงนี้ นี่น้องหมีนะคะ น้องหมีน่ารักดีนะ ตัวเนี้ย แล้วพอเราได้ตัวนี้มาเนี่ยที่พี่เทียบอกนะคะ ว่ามันจะมีดอกพีชแล้วก็ดอก Forget Me Not ด้วย แล้วเราก็ ตัวนี้เป็นวิธีการสุ่มนะคะ ก็ออกมาเป็นระบบสุ่มเนาะก็ไม่รู้ว่าจะออกเป็นแบบไหนบ้างนะคะ พี่เทียเห็นกระเช้าอยู่ฝั่งนู้น วันนี้ก็นั่นแหละ พี่เทียก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก พี่เทียก็พามาดูนะคะ ก็กิจมันก็จะคล้ายๆกับของไอ้นี่ น่าจะคริสต์มาสมั้งถ้าพี่เทียจำไม่ผิดนะคะเอามาดูนะคะคำว่า forget me not เนาะ ไหนๆก็มาพูดถึงภาษาดอกไม้กันแล้วนะคะเนี่ยพี่เทียก็ได้ forget me not มาด้วยนะคะ forget me not เนี่ยก็มีความหมายว่าอย่าลืมฉันอันที่จริงการพูดว่า forget me not เนี่ยนั้นก็คงจะไม่ถูกหลักแกรมมาซะทีเดียวนะคะ แต่เพื่อความสละสลวยจึงใช้คำว่า forget me not แทนที่จะเป็น don't forget me นะคะตำนานของดอก forget me not เนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสในยุคโบราณที่อัศวินยังต้องสวมเสื้อเกราะรบออกรบอยู่นะคะ แต่ก็มีอัศวินกล้าหาญและสาวงามคู่หนึ่งนะคะ ได้ออกเดินทางท่องเที่ยวเข้าไปในป่า ขณะนั้นหญิงสาวได้บังเอิญไปเห็นเข้ากับดอกไม้เล็กๆ สีม่วงที่อยู่ริมตลิ่งนะคะ เธอจึงวิงวอนให้เขาไปเก็บให้ในขณะที่เขากำลังเอื้อมมือเก็บดอกไม้ก็พลันลื่นไถลลงไปในแม่น้ำนะคะ ด้วยความที่เสื้อเกราะที่เขาสวมใส่อยู่มีน้ำหนักมากจึงทำให้เขาไม่สามารถว่ายน้ำได้ แล้วก็ตัวเขาเองก็รู้แล้วว่าไม่รอดแน่ๆ ก่อนที่เขาจะจมหายไปในกระแสน้ำ เขาโยนดอกไม้ให้หญิงคนรักและตะโกนว่า อันนี้พี่เทียก็อ่านไม่ออกนะคะ มันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ มันก็ ตะโกนคำว่า forget me not ก็คืออย่าลืมฉันนะคะ ดอก forget me not เนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของรักแท้นั่นเองนะคะ เห็นไง ก็พี่เทียก็นั่นแหละเล่นเกมให้ได้ความรู้เนาะ นั่นแหละนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีความหมายของดอกแพรแล้วก็ดอกพีชนะคะ ไหนๆก็มาเล่นเกมแล้วเนาะก็ได้ความรู้ด้วยนะคะ เป็นภาษาของดอกไม้นะคะ เพราะว่าภาษาดอกไม้มันค่อนข้างจะมีเยอะนะคะ เดี๋ยวพี่เทียขอค้นหาก่อนแป๊บนึงเนาะ ความหมายของดอกพีชหรือว่าดอกท้อนะคะ เดี๋ยวพี่เทียขอดูนะคะ อันนี้นะคะเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นนะดอกน้องชิบะนะคะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวพี่เทียขอหา ก่อนนะคะ ไหนเอ่ย พี่เทียไม่รู้นะคะว่ามันจะมีความหมายหรือเปล่า แต่ว่าเอาจริงๆนะพี่เทียก็ไม่ค่อยถนัดอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็นั่นแหละ ไหนๆก็มาเล่นเกมแล้วก็จะได้มีความรู้บ้างอะนะ ตอนนี้พี่เทียหาครบประมาณ3อันอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวพี่เทียขอดูก่อนว่าอยู่ตรงไหนบ้าง อ่ะ เจอแล้วน้องชิบะอยู่นู่นเลย ตอนนี้ก็เป็นหวัดอยากจะจามมากเลย น่าจะเว็บนี้นะคะ มันบอกว่าดอกพีชเป็นดอกไม้ที่ช่วยขับไล่ความเชื่อร้ายตามตำนานและความเชื่อของคนในญี่ปุ่นและจีนในสมัยก่อนนะคะ เชื่อกันว่านำเข้าในมาประเทศจีนในสมัยยาโยอิ 300 ปีก่อนคริสตกาลนะคะ คริสตศักราช 300 นะคะ แล้ว ไอ้นี่นะคะ ชาวญี่ปุ่นเนี่ย หรือเรียกง่ายๆก็เป็นดอกโมโมะนะคะ ก็เป็นที่ชื่นชอบในหมู่ชาวญี่ปุ่น แล้วก็ผลดอกท้อก็เป็นท้อสีชมพูนะคะ ชาวญี่ปุ่นเชื่อกันมาเนิ่นนานแล้วว่าช่วยขับไล่ความชั่วร้ายตามตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่นเรื่องโมโมทาโร่นะคะ ที่เล่าเรื่องของเด็กหนุ่มผู้ลอยมายังโลก ในลูกท้อยักษ์และเอาชนะปีศาจร้ายได้นั่นเองนะคะ ต่อมาเป็น อันนี้เป็นดอกพีชใช่ไหม ต่อมาเป็นดอกแพรนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ย มันก็จะมีความหมายนะคะ ของมัน เดี๋ยวพี่เทียขออ่านก่อนนะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับ เป็นแพรเป็น โดยเฉพาะบ้านที่มีสมาชิกเป็นผู้หญิง หรือทำกิจการที่ต้องติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตาเพราะแพรเซี่ยงไฮ้ จะช่วยส่งเสริมให้เจ้าบ้านมีอัธยาศัยดี มีวาจาเป็นเลิศนะคะ เจรจาต่อรองอะไรก็มักจะได้ข้อสรุป ที่พึงพอใจทั้งสองฝ่าย ผู้คนทั่วไปยินดีที่จะคบค้าสมาคมและเกื้อหนุนกันไป ยิ่งกว่านั้นคนเกิดปีเถาะก็ต้องการเสริมดวงด้านความสำเร็จก็สามารถเลือกแพรเซี่ยงไฮ้เป็นไม้มงคลประจำตัวได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะแต่ว่าแพรธรรมดาพี่เทียหาไม่เจอนะคะ ก็ถ้าใครรู้ภาษาดอกไม้อื่นๆก็บอกพี่เทียได้ด้วยนะคะ อ่ะโอเค อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นน้องชิบะอีกตัวนะคะ ตอนนี้พี่เทียก็โห พูดมาเยอะแล้วนะคะ ก็ อ่ะพี่เทียก็หวังว่าความรู้ที่พี่เทียมีจะทำให้ทุกคนสนุกสนานไปกับเกมนี้นะคะสำหรับวันนี้พี่เทียต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วเนาะบ๊ายบายจ้า